ยังมาผัด
บังตะไม่ดูไทยอกเลยบังตะ บังตะผมเป็นคน อ่าผมเป็นคน
ต่างประเทศ
เป็นคนอ่าบนแต่ว่าผมผิดด้วยเหรอเอาไปลูกพี่
Sorry ass D J.
ตัวเอง
โยครับสวัสดีครับวันนี้อยู่ผมบังเอียดเซียนว่าว นี่ทุกคน ว่าวตัวนี้ใครจำได้หรือเปล่าบังเอียดติดไม้แล้วเอ้าบังเบ้ามันแหกอยู่นิดนึง
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวพาที่นู้นมาไหมที่โป๊ะมาไหม
ไม่มา
ไม่พามาเออ
จะ
มาดูกันว่าเราใส่แอ้งแล้วมันจะขึ้นหน่อยไหมตัวนี้นะ มันไม่แหกใช่ไหมลูกพี่
มันเห็นนิดเดียว
เดี๋ยวเราขอขึ้นตัวนี้ก่อนแล้วเราก็ขึ้นมานกมาแข่งกันเลยนะ
ไปไล่ยังเรียก
วันนี้หมดฤดูว่าวแล้วแต่ว่าเราก็ยังเล่นว่าวอยู่นะบางเปานะ ไปลูกพี่ไปบน มาดูว่าเราจะปล่อยหมดเขตพันกิโลนี้มันจะถึงสวรรค์หรือเปล่า ลูกพี่ว่าถึงไหมสวรรค์
รอไปลาดถึงตะวัน
ไม่ถึง
พาไปที่อาจารย์เลยนะพี่นะ
มันดองมาแม่
บางระจันใช่ไหม
เออ ตาว่าขึ้นไหม
จะกินไหมขึ้น
พาไปเลยลูกพี่
ก็กับ
เอออันไหนเธอจะโอ้ผ่านเลยบางทีพอเป็นบางทีบนเป็นอยู่แล้วเพราะว่าเรา ได้มือบนมาจากต่างประเทศ มาดูกันว่าโดลูกพี่อาจารย์อยู่ฝั่งโด โดไปฝั่งโด อ๋อยับมั่วแล้วแต่ว่า มาดูกันว่าเราบนทีเดียวขึ้นเลยไหมนะ เราจะปล่อยให้หมดเชือกเข็ดนี้ไปสามพันล้านกิโล มาดูกันว่ามันจะออกนอกโลกหรือเปล่าวันนี้บรรยากาศดีมาก แต่เราไม่แน่ใจว่าลมมันจะดีหรือเปล่าตากล้องลมดีไหม
ดี
เออตากล้องอยู่ที่ร่มไหมนะอย่าดูที่ร้อน บางพอพาไปเลยเร็วๆเลยวิ่งมาเลย เห็นไหมเราได้นักวิ่งมาจาก ประเทศเอสเอ โอ้โหโอ้โห
ก็ถึงกับ
เตรียม ถือให้ดีถือให้ดี บน โอ้มันโอ้มันเก่งมันเก่ง แล้วทำไมมันเก่งไปนั้นอ่ะ ฮะ
สลัดตัวใหญ่เขาฝัดด้วย
มันเก่งไปนั้นอ่ะมันหนักเวอร์
สลัดตัวใหญ่เนี่ยโอ้
ขึ้นแล้วบงเป้า
สลัดมาบัด
เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมมันแข็งไปนั้นอ่ะ
บอก
ไม่รู้เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันหนักหัวหรือเปล่า เอียงเหรอ ได้เดี๋ยวไงจะได้ เออมันเอียงจริงแหละ เดี๋ยวเราแต่งก่อนแต่งก่อน โอ้โหเอียงเยอะมาก
สลัดทุกสาลลูมิ
เราต้องเอาเองออกไหมน้องพี่ เดี๋ยวเราขอดูก่อน ตากล้องตามมา เราจะแต่งสายก่อนสายออกมันแย่อยู่ ตากล้องตามมาตากล้อง ตามมาตากล้อง ขึ้นดีนะมองเขานะ
ดีแต่
เดี๋ยวมันจะแต่งให้มันกลัวมันแข็งอยู่นิดนึง เพราะสายอกมันแย่อยู่ลูกพี่ เดี๋ยวรอบนี้ขึ้นหน่อยแน่มันกลัวถ้าบังเอียดแต่ง เพราะบังเอียดตึง ลูกพี่บนดีแล้วบนเป็นมาก ตากล้องตามมา
จะถึงแล้ว
ใกล้ถึงแล้วตากล้องเห็นไหม
มาดูกันถึงมือไหม
ถึงอยู่แล้วพวกเหียตึงโอ้โหดูดู
ดูลมแรงแค่ไหน
โอ้ใช้ได้ไหม โอ้โหโคตรตึงอ่ะ
ลมแรงมากเลยนะ
ที่ออกมันแย่อยู่เห็นไหม
วันนี้ลมแรงมากเลยนะคุณเนี่ย
เห็นแล้ว ใช่ใช่ได้อยู่ได้อยู่ อันหน้ามึงปล่อยเห็นไหมที่ออกแย่อยู่เห็นไหม
ใช่ บอกแล้วมันเอียง
ฮัลโหล
เออ
ไอ้หนูขาดด้วยอ่ะคุณพ่อ
อ้าวข้างล่างมึงอีก
ข้างล่างขาดด้วยอ่ะทำเพื่อไม่เพื่อ
ไม่บือมันก็ยังขึ้นนะ
เราสด เราเราเราสดอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่
โอเค ที่มันขาดเพราะว่าอะไรรู้ไหม
ลมแรง
ดัดแชงฟุกกันแล้วเห็นป่ะ เดี๋ยวเราหยับอันนี้ลงไปเลย
สองเพตอนนี้
โอเคแล้วก็เราปรับสายออกมาให้ตรงเห็นไหมสายออกมันแย่อยู่
เอียง เอียงเอียงมาตัดนี้
บังตะไม่ดูสายออกเลยบังตะ บังตะผมเป็นคน อ่าผมเป็นคน
ต่างประเทศ
เป็นคนอ่าบนแต่ว่าผมผิดด้วยเหรอเอาไปลูกพี่ พาไปถือสายออกมันเดินนะย้ายแหกนะไปเรากลับไปที่หนู ให้พอบนเหมือนเดิมมาเร็ว บังพอรวดเร็วเลย รอบนี้จะดีกว่าเดิมหรือเปล่ามาดูกันนะ เราถือว่าเราแต่งแล้วนะ เราน่าจะไม่พลาด ครับ โอเคเพียงพร้อม บน
นี่นี่นี่
โอ้โหขึ้นดีกว่าเดิมเลยรอบนี้
เป็นภูฟ้าเลย
โอ้โหบังตาเห็นแล้วไหม
อะไร เป็น
ขึ้นไปทั้งแหกนี้เลยบังตา
วาวไข่เรา ฮะ แล้วรู้วาวไข่
ขึ้นไปทั้งแหกนี้เลยเหรอ
วาวไข่
เราปล่อยมาตั้งแหกนี้เลยเนาะ มาดูกันที่ว่า
แต่ว่า ปืดปืด มาดูกันเอาลงกี่ชั่วโมง
เดี๋ยวมาดูกันว่ามันโดนลมแล้วเป็นยังไงนะ แล้วลมไม่ค่อยดีหรอพอข้างบน
ไม่ ข้างล่างลมดีแบบนี้
อ๋ออ๋ออ๋อตีลังกาแล้วพ่อ
มือไม่
โดนเองด้วยนู้ตาดู เองดังด้วยอ่ะ
ยังดังเลย
นะ
เนี่ยลมมาเลย
มาดูว่าบางพอถือไว้ไหมเดี๋ยวนะ มันเราจะให้ใส่นะทุกคน เราดูว่ามันจะพารอดไหม
เรียก หนูเชื่อ
กินได้เลยลูก
พี่ พี่
ตากล้องเราอย่าเป็นตรงนี้ดีกว่าเราจะไม่ร้อนมาเลย โอเคมาตากล้องมา เราจะให้ถ่ายดูนะว่า อุ้ย อุ้ยตากล้อง อุ้ย โอ้ยขึ้นดีอะตากล้องดู โอ้ตากล้อง
อุ้ย
โอ้โห ขึ้นดีเลย
ขึ้นดี
โอ้แทง เราจะให้สายไปเลยเนาะเราเลยว่าถ้าหมดนี้มันจะถึงประเทศไทยไหมเนาะ
ผมว่าถึงประเทศจีน สี่
โอ้ย
เพราะล้านกิโลเมตร
ร้อนเลย
สี่
พอดึงดู โอ้ตึงไหม
ตึงตึงตึง
โอ
ตึงมากเล้ย
มึงตะ อ่าตะ มันขอเชือกแล้วมันเอียงวะ เอียงเลยเหรอ ไม่เป็นไรเราจะให้สายไปเลยนะ
สี่
อ่ะ มือแล้วพี่มันแข็งมากเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
เดี๋ยวพี่ใจเย็นนะอย่าเก็บนะ โอ้ยเดี๋ยวพี่เออเป่าดึงไว้ก่อน มันแทงดีมากตัวนี้โอเคปล่อย อ่า ขึ้นสวรรค์นี่เลยตะตอนนี้ มาดูกันว่ามันจะไปถึงสวรรค์หรือเปล่าดู
เรือเรือนะ
ตากล้องดูว่ามั้งไง
ขึ้นดีนะ
โอ้ตากล้อง เอาพ่อถือให้พ่อถือมั้ง พ่อถือ
ล็อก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 
เอาถือให้สายเลยมึงให้สายมั้งไง มาดูว่าของเปาจะรอดหรือเปล่าทุกคน ให้สายด้วยให้สาย กุมฝั่งนี้ลูกพี่กุมฝั่งนี้ เออเอามือออกพร้อมนะ พร้อมนะ กุมไว้เออ ดูว่าเปาจะไหวหรือเปล่า กุมไว้ เออให้สายไว้ ไหวไหม ไหวไหม มาเมียตีกันเองวะอะไรวะ ไม่ตึงเลยวะ
สี่
นี่แข่งอยู่นู่นแล้วตาเออ
ได้อยากซื้อเหรอเด้
ตาอยากถือไหมโอเคมามาเออได้ได้ตาลองมั่งผมเบาถือดีเอาตาตรงนั้นเลย ตาไอ้สายนะกุมตรงนั้นนะเอากุมตรงนั้นไว้เออกุมตรงนี้ไว้ เอาให้สาย
เอามังกรนั่ง
เอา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 นั่งไว้นั่งไว้เอาเอาเอาดู เออให้สายไป โอ้ยเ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 อ้ย
โอ้โห
มาเมียไทยก็ได้มา ดูดูเป็นไงน้องตา
แนวยืนนะเย็นแนวยืน
ไหวไหม
ลงติ๊กต็อกไอ้ยะ
เก่งมากเลยจัดไป เดี๋ยวเราค่อยดูตอนเอาลงกันอีกทีหนึ่งตอนนี้เราขอกินขนมกันก่อน เดี๋ยวดูให้ดูว่าวก่อนโอ้โหว่าวขึ้นสูงมากเลยทุกคนดู ดูทุกคนขึ้นโคตรสูง ดูทุกคนโอ้โหไกลมาก สูงไหมน้องตา
สูง
สูงจัดทุกคนสวยจริงเป้ง